สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของตัวละครที่ปรากฏออกมาในซีรีส์ Hawkeye กันนั่นเองครับ และตัวละครนี้เนี่ยก็ได้ปรากฏออกมานะครับผมในตอนจบของตอนที่ 2 นั่นเอง โอ้โห มาแบบเท่มากๆเลยนะครับ แต่ก็มีความฮาปนมาอยู่ด้วยถูกไหมเปิดเพลงดังเหลือเกินนะครับ นั่นก็คือตัวของ Echo นั่นเองนะครับผม เฮ้ย หลายๆคนอาจจะแบบ เฮ้ย รู้ได้ไงว่ามันคือ Echo นะครับผมก็เรียกได้ว่าไปดูฝรั่งเขามานะครับผมว่าผมเองเนี่ยก็ไม่ค่อยรู้จักตัวละครนี้สักเท่าไหร่เหมือนกันนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยนะครับผมใน comic นะครับตัวละครนี้เนี่ยเป็นโรนินคนแรกเลยนะ เป็นมาก่อน Hawkeye ซะอีกนะครับผมแล้วเรื่องราวเนี่ยมันจะเอามาใส่ในหนังได้ยังไงกัน แล้วประวัติของเธอเป็นยังไงเนี่ยวันนี้ผมก็เลยไปหาข้อมูลมาเล่าให้กับทุกคนฟังกันนะครับผมตัวละครตัวนี้นะครับมีชื่อเต็มๆว่ามายาโลเปสนะครับผมซึ่งข้อมูลนี้เนี่ยก็มาจาก Marvel Fandom นะเขาก็บอกว่าตัวของมายาโลเปสเนี่ยนะครับผมจะเป็นคนพื้นเมืองครับหรือว่าชาวอินเดียแดงนั่นเอง ตัวของเธอเนี่ยเกิดมาหูหนวกเลยนะครับก็แปลว่าเปิดเพลงดังให้ตายก็ไม่ได้ยินหรอกนะครับผมจากนั้นเองเนี่ยนะครับตัวของเธอเองเนี่ยนะครับผมก็ได้แสดงความสามารถที่น่าสนใจมาในตอนที่เธอเนี่ยได้รับการศึกษาในวัยเด็กอยู่นะครับผมแน่นอนแหละด้วยความหูหนวกอ่ะเธอจำเป็นต้องได้เรียนแบบพิเศษอยู่แล้วนะครับผมไม่ได้เหมือนเด็กทั่วไปครับแต่เธอเนี่ยมีความสามารถในการที่จะก๊อปปี้สิ่งต่างๆ ที่ตัวของเธอเนี่ยมองเห็นได้นะครับโดยการก๊อปปี้ของเธอครั้งแรกเนี่ยก็ก๊อปปี้เพลงนั่นเองนะครับทำให้คุณครูเนี่ยโอ้โหก็เลยจับเธอเนี่ยไปเรียนอยู่ในโซนของเด็กที่มีพรสวรรค์นั่นเองนะครับแล้วเธอเองเนี่ยก็ชอบศิลปะกับชอบการเต้นเป็นอย่างมากเลยจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมตัวของพ่อเธอเนี่ยก็ทำงานอยู่กับตัวของคิงพินก็เป็นวายร้ายถูกไหมแต่แน่นอนล่ะสัจจะมันไม่มีในหมู่โจรนะครับผมสุดท้ายคิงพินเนี่ยก็ได้สั่งฆ่าพ่อของเธอ แต่พอคิงพินได้มาเจอตัวของเธอเนี่ยก็โอ้โหเห็นเลยว่าเด็กคนนี้เนี่ยมีพรสวรรค์เป็นอย่างมากนะครับก็เลยรับมาเลี้ยงแล้วก็พาไปส่งโรงเรียนดีๆนะครับผมทำให้ตัวของเธอเนี่ยได้รับการศึกษาที่ดี แล้วก็เรียกได้ว่ากลายเป็นคนที่เก่งเรื่องศิลปะมากๆเลย ต่อจากนั้นเนี่ยนะครับผมตัวของมายาเองเนี่ยก็ได้อยู่กับคิงพินมาถูกไหมคิงพินเองเนี่ยต้องการจะจัดการกับแดร์เดวิลครับก็เลยจัดการส่งเธอไปนะครับผมแต่ในเวลาเดียวกันนี้เองเนี่ยตัวของเธอเองนะครับผมก็ได้เจอกับแมตต์เมอร์ด็อกนะครับแต่เธอเนี่ยไม่รู้ว่าแมตต์เมอร์ด็อกเนี่ยเป็นแดร์เดวิลอยู่แล้วนะครับไปไปมาๆเนี่ยก็คุยกันแล้วก็รู้ความจริงนะครับผมว่าคนที่ฆ่าพ่อของเธอเนี่ยก็คือคิงพินนั่นเองนั่นแหละ นั่นทำให้ตัวของเธอเนี่ยนะครับผมแค้นคิงพินครับและพยายามจะกลับไปฆ่าคิงพินแล้วจากนั้นเองเนี่ยก็ได้ออกมาจากทางฝั่งของคิงพินถูกไหมก็ได้มาเข้าร่วมกับทีม New Avenger นะครับในฐานะของโรนินนั่นเองก็เรียกได้ว่ากลายเป็นโรนินคนแรกนะครับผมโดยสรุปแล้วเนี่ยพลังของเธอก็คือเหมือนก๊อปปี้ท่าทางก๊อปปี้สิ่งที่คนอื่นทำได้นะครับแต่ข้อเสียก็คือหูหนวกถูกไหมนะครับผมแล้วก็ นอกจากนี้เองเนี่ยจุดที่น่าสนใจก็คือเป็นโรนินคนแรกนะครับแล้วเรื่องใน comic จริงๆเนี่ยก็มีอีกหลายจุดนะที่น่าสนใจนะครับผมนอกจากการเป็นโรนินเองแล้วนะครับก็ยังมีเหตุการณ์หลายๆอย่างที่เธอเนี่ยได้เข้าร่วมได้มีส่วนร่วมอีกเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Enter the Phoenix Moon Knight Secret Invasion นะครับผมหรือรวมไปถึงอีเวนต์อย่าง Hero Reborn เองเนี่ยเธอก็มีส่วนร่วมด้วยแต่ก็ถ้าถามว่าจะสู้กับฮีโร่เกรด A ได้ไหมในบทของเธอก็คงจะไม่ได้เยอะเท่าหรอกนะครับแล้วก็จริงๆใน comic นะครับผมจะมีโรนินที่เคยเป็นมาทั้งหมดเลยนะ5คนนะครับผมก็ไม่มีเคทบิชอปอยู่ในนั้นนะครับก็เดี๋ยวไว้เราจะมาเล่าประวัติโรนินแบบรวมกันก็ได้ว่า5คนเนี่ยมีใครบ้างแล้วเป็นในช่วงไหนทำอะไรกันบ้างนะนี่ก็คงจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมที่เราเอามาเล่ากับตัวละครใหม่ตัวนี้นะครับตัวของผมเองเนี่ยก็เล่าพยายามจะให้มันได้ใจความที่สุดแล้วล่ะแต่ผมเองอ่ะพูดตรงๆว่าไม่เคยอ่านเรื่องราวของเธอมาสักเท่าไหร่ก็เลยเรียกได้ว่าต้องเอาเหมือนที่เขาสรุปมาแล้วเนี่ยเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังกันนั่นเองก็หวังว่าข้อมูลนี้เนี่ยนะครับผมจะเป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เป็นเรื่องราวของตัวละครใหม่ให้กับท่านผู้ชมได้รับรู้กันยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ